สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตู้เซฟleeco นะคะ รุ่น SSCPL เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ตัวเลข 4-8 หลักนะคะ การเปิดตู้เซฟ กดสี่เหลี่ยมแล้วก็รหัสที่เราตั้งไว้นะคะ ตู้จะ open แล้วก็บิดกุญแจเปิดไปทางด้านขวานะคะ รุ่นนี้ 53 กิโลนะคะ กันไฟได้ 2 ชั่วโมง สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะคะ ตัวนี้ต้องการเปลี่ยนรหัสนะคะ ให้กดปุ่มด้านหลังสีเขียวตรงนี้นะคะ 1 ครั้ง ตู้จะให้เราใส่รหัสที่เราอยากจะใส่นะคะ ตั้งรหัสใหม่ได้เลย สมมติเราจะตั้งเป็น 6 หลักนะคะ 456789 นะคะ เสร็จแล้วลูกค้าก็ปิดท้ายด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ การตั้งรหัสสำเร็จแล้วนะคะ ลอง test การเปิดดูนะคะ ใส่รหัสที่เราตั้งใหม่เมื่อกี้นะคะตู้ open เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลอง test รหัสเดิมนะคะ รหัสเดิมก่อนหน้านี้จะเป็น 1234 ใช่ไหมคะตู้ error แล้วนะคะ ไม่สามารถเปิดได้แล้วนะคะ รุ่นนี้จะมีสัญญาณกันขโมยนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่รหัสผิดเกิน3ครั้งจะมีสัญญาณดังที่ตัวตู้นะคะ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะคะ สัญญาณจะดังแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้จะมีกุญแจ master นะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของการเปิดตู้เซฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลืมรหัสหรือว่าถ่านหมดนะคะ สามารถใช้กุญแจฉุกเฉินตัวนี้เปิดตู้ได้เลยนะคะ ด้านในจะมีแผ่นชั้นให้1แผ่นนะคะ แผ่นชั้นไม่สามารถปรับได้นะคะ จะเป็นแบบบล็อกตายตัวนะคะ ราคาโปรโมชั่นรุ่นนี้จะอยู่ที่ 7,990 บาทนะคะทำงานด้วยถ่านนะคะ 2A 4 ก้อนนะคะถ่านหมดสามารถเปลี่ยนถ่านได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้กุญแจ master ไปก่อนก็ได้นะคะ กรุงเทพปริมณฑลเราจะส่งให้ฟรีนะคะ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดสนใจนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งขนส่งให้นะคะ